ช่างเบส เอฟ ดี เจ พี นะครับ เป็นตัวแทนจำหน่ายโดรน เอฟ ดี เจ พี ก็คือตอนนี้ประจำอยู่ลพบุรีแล้วก็ดูแลโซนภาคกลาง ผมก็ขายเครื่องได้อยู่เรื่อยๆ ลูกค้าก็จะชอบถามเรื่องเครื่องปั่นไฟ ส่วนใหญ่ก็จะแนะนำ Rowel อยู่แล้วครับ ที่แนะนำให้ใช้ Rowel ก็คือเรื่องอย่างแรกก็ราคากับเรื่องคุณภาพการประกันนะครับ ก็คือถ้าเกิดมีปัญหาก็ส่วนใหญ่ก็จะเคลมได้แน่นอน มีคนดูแลเรื่องการรับประกันให้ แล้วก็ผมก็ดูแลเรื่องโดรนไป มันก็จะแยกส่วนกันชัดเจนกว่า ที่ผมขายมาก็พอเริ่มจะรู้เองแล้วด้วย เพราะว่าเวลามีปัญหาหน้างานผมก็จะไปดูก่อน แล้วก็พอติดต่อกับทาง Rowel ก็เขาก็จะบอกมาว่าต้องแก้ไขปัญหาอะไรยังไง ก็จะส่วนใหญ่ก็จะจบในหน้างานตรงนั้นได้เลย คือถ้าเทียบกันระหว่างเครื่องปั่นไฟที่เป็นผลิตมาเป็นเครื่องปั่นไฟเลยกับเครื่องปั่นไฟที่เอาไดข้างนอกมาชนกับเครื่องยนต์น่ะ มันต่างกันตรงที่ว่าการควบคุมไฟอะไรพวกนี้มันก็ มันก็คนละระบบกันนะครับ ถ้าเป็นเครื่องปั่นไฟมันก็จะมีการไปคุมคันเร่งเครื่องยนต์อะไรพวกนี้มันก็จะมีระบบไฟฟ้าไปควบคุม มันก็จะเสถียรกว่า เพราะมันทำมาสำหรับเป็นเครื่องปั่นไฟอยู่แล้ว แล้วก็เป็นแบรนด์ด้วย อย่างของ Rowel ก็เป็นแบรนด์ ช่างเบส เอฟ ดี เจ พี นะครับ ก็คือดูแลอยู่โซนภาคกลาง ประจำอยู่ศูนย์บ้านหมี่ร้านสิริโรจน์การเกษตรครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า เก้า เจ็ด ครับ